แล้วเต้าหู้เขายังมี ทำแบบ เต้าหู้ที่มีกลิ่นแรงๆก็มีนะฮะ เขาก็จะเอาเต้าหู้ แล้วก็ไปแช่ ไปแช่ถ้าเป็นของเราแล้วก็ไปแช่ เต้าหู้วิตามินนั่นแหละโดย เต้าหู้วิตามินเราก็ เราก็ผสมพิเศษจ้ะ ผสมโดย ทำเต้าหู้วิตามินจาก จากถั่วอื่นด้วยไม่ไม่ต้องมีแค่ถั่ว เหลือง เต้าหู้ที่กลิ่นแรงๆอ่ะเขามี ทำเป็น กระปุก จำหน่ายอยู่นะฮะ สีเขาก็จะออกเป็นน้ำสีเทาๆแล้วเขาเอามาใช้ประโยชน์ก็คือ เขาเอามาทอดก็มีฮะ เอามา เอามาทาน ทานได้เลย เมื่อเอามาทอดเด็กกลิ่นก็จะหอมมาก เป็นเต้าหู้ที่กลิ่นแรงๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก จากเต้าหู้ที่เราได้มาเนี่ยครับ เราเมื่อเราทำแบบนี้เราทอด ทอดสำเร็จแล้วอะ เก็บได้นานจ้ะ เราทอดแล้วก็ รสชาติก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งกลิ่นก็ไม่แรงกลิ่นก็จะหอม เก็บได้นาน ก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกอันหนึ่งได้ มีประโยชน์มาก หรือจะทำเป็นเต้าหู้ขนก็ได้ เต้าหู้ขนแบบที่ มีผู้แนะนำให้ทำ เขาก็จะมีผง เชื้อที่ทำให้เขาเกิดเป็นขนขึ้นมา อุณหภูมิในการบ่มเขาก็จะต้องอุณหภูมิ ที่ไม่มาก อยู่ในช่วงยี่สิบองศา ถึง ประมาณยี่สิบหกองศาเนี่ย เชื้อแต่ละชนิดเขาจะมีอุณหภูมิที่เขาเจริญเติบโตได้ดี ไม่เหมือนกันถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ ได้ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกันจ้ะประโยชน์ก็แตกต่างกันด้วย จากเริ่มต้นวัตถุดิบเป็นเต้าหู้ ทำเป็นเต้าหู้ขน เต้าหู้ เต้าหู้ กลิ่นแรงๆเป็นที่นิยมเลยนะ ของประเทศจีนเนี่ยเขาจะชำนาญเรื่องนี้มากเป็นของที่มีประโยชน์มาก ทานกับอาหารอื่นๆได้ดีอ่ะถือว่าไป ปรุงแต่งกับอาหารอื่นๆก็ได้ เนี่ยเราสามารถทำสำเร็จออกมาได้หมดเลย แล้วก็ยังมีการ ถนอม อาหารจากเต้าหู้ที่เป็น เต้าหู้ยี้อะ เต้าหู้ยี้ก็มีหลายแบบ ถ้าเรามี เครื่อง ปรุงมากๆที่เขาบอกว่าให้เน้นว่าจะต้องมีขิงอยู่ด้วย แบบ คนไทยภาคเหนืออย่างเงี้ยนะ มีความเผ็ดด้วยแล้วก็ปรุง ปรุงให้ ให้ได้ประโยชน์จาก สมุนไพรหลายๆอย่างที่เราใส่เข้าไป เป็นข่า ข่าตะไคร้ ตะไคร้ด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าตะไคร้กลิ่นก็จะแปลกไปนะฮะ ก็จะเป็นพวก ขิง ข่า หรือว่าของเราจะเป็น ขมิ้น ที่จะเป็นรูปแบบเฉพาะของเราเลยนะ ช่วงนี้ยังมีโอกาสที่เราจะได้ ทดลองทำหลายๆอย่างไว้แล้วเราก็จะได้เลือกว่าอะไรที่เรา อยากจะทำอะไรที่ง่าย เพราะแต่ละอย่างล้วนแต่มีประโยชน์มากๆหมดเลยจ้ะ โดยมีจุลินทรีย์ที่เขา ย่อย ถั่วเนี่ยเป็นกรดอะมิโน เป็นของที่มีประโยชน์มากมาย ส่วนผู้ที่เขายังกินซากสัตว์อยู่เนี่ยเขาก็ต้องเข้าสู่ระบบ ที่เขากำลัง กำกับกันตอนนี้แหละจ้ะ รุนแรงมากเลยนะทุกข์ทรมานกันน่าดูเลยล่ะ แบบที่ผู้รู้ได้บอกไว้แล้วอ่ะ เกิดขึ้นแล้วเลยนะตอนนี้ฮะ รุนแรงด้วย ก็ตามที่พยากรณ์เลยนะ ไอ้ที่คำว่าสงครามสงคราม เขา บางพวกก็เข้าใจไปในเรื่องพื้นฐานคำว่าสงครามที่เขารู้อะ โดยไม่รู้ว่าการ ทำรูปแบบยาสั่งนี่แหละอันนี้แหละคือสงครามเลยล่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นไวรัสอะ ไวรัสชุดแรกๆอะอาจจะเป็นชุด ชุด ไม่ใช่ชุดแรก ก็มีเป็น มาเรื่อยๆแหละไวรัส แล้วก็ ช่วงล่าสุดอะ ก็ตายไปพอสมควรละ เนี่ยฮะเขาจะสะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีวิกฤตเยอะมากเลยจ้ะ โดยเขาเข้าใจว่า ถ้าจำนวน สมาชิกบนโลกมีจำนวนที่ ที่พอดีอ่ะก็จะดีกว่านี้อ่ะเขาเข้าใจอย่างนั้นเลยนะ ผู้ที่เขา มีชีวิต ไปตามสิ่งที่เขากินเข้าไปอ่ะ ถ้าเป็นยุคนี้ สิ่งที่เขาหลอกลวงให้กินเข้าไปก็คือซากคนสัตว์สิ่งของชีวิตเขาก็จะทุกข์ระทมสมสารละจ้ะ ซากคนสัตว์สิ่งของเข้าไป ทำลาย ไม่ให้เขาเป็นมนุษย์ เข้าไปเป็นโครงสร้างของกระดูกเลือดเนื้อ ให้เป็น เดรัจฉานน่ะ เป็นเปรตอสุรกายนรกโลกัน เมื่อเป็นเดรัจฉาน ก็จะดำเนินไปตามเดรัจฉานเปรต อสุรกายนรกโลกัน โดยการทำร้ายทำลายตัวเองทำลายทำลายซึ่งกันและกัน แล้วก็เอา ซากคนสัตว์สิ่งของมากิน มาสร้างเป็นกระดูกเลือดเนื้อ เพื่อไม่ให้เป็นมนุษย์ ไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้มีที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ แล้วก็อยู่แบบ ผู้ที่ ไม่เป็นตัวของตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้ ถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บ ตาย ซึ่งเกิดขึ้นในยุคปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เนี่ยแหละฮะ ที่เป็นการ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ปรากฏออกมาเป็น ภัยธรรมชาติ ภัยสงครามอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ยังไม่รู้ถึง ต้นเหตุเลยนะ เขายังไม่รู้ถึงต้นเหตุ ก็มาจากการกินซากคนสัตว์สิ่งของ เพราะว่ากิเลส อยู่ในตัวเขาทำให้เขาไม่รู้ เขาแก้ปัญหาไม่ได้เลยล่ะ ดังนั้นผู้ที่ อยู่ใน วัฏจักรวงจรที่กิเลส บังคับอยู่เนี่ย เขาก็จะต้องไป อยู่ในภพภูมิ ที่เป็นอบายภูมิ ส่วนผู้ที่ ไม่ได้อยู่ในวงจร ของการถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ก็จะเป็นผู้ที่ ยึดพื้นที่ สร้างให้เป็น ยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผู้ที่ถูกกิเลส บังคับหลอกลวงได้ ก็จะต้องไปอยู่ในอบายภูมิจ้ะ ตาม การดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ยอมให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ โดยไม่รู้ ถึงการแก้ไข ยอมรับสภาพ ของความทุกข์ระทมสมสาร ให้อยู่ในสภาพลำบากยากจน ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ก็จะอยู่ในภพภูมิของอบายอ่ะ ผู้ที่ ไม่ถูกบังคับหลอกลวง จากกิเลส เป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดพื้นที่ สร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ก็เป็นส่วนที่เหลืออยู่ฮะ ตาม ที่พยากรณ์ไว้ จากผู้รู้ เป็นผู้มีศีล ทาน มีสมาธิ ที่ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม จะรักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ผู้ที่ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุอยู่ตลอดเวลา ทำให้ชีวิต หมดไปจาก ยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร ไปอยู่ในภพภูมิของอบายภูมิ ตามการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ในแต่ละระดับ ขาดแคลน ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่รู้เห็น ถึงความเป็นไป ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ว่า เกิดอะไรขึ้นกับ ตัวเองกับ คนสัตว์สิ่งของ อยู่ไปอย่างเสื่อมสลาย ถูก ทำให้หายไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยาจารย์ มารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้เรา ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้เป็นหัวหน้าเป็นต้นเป็นผู้นำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ร่างกายของเราของทุกท่านทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีชีวิตเป็นยังอยู่มั่นคงยั่งยืน ปลอดภัยจากธรรมทุกธรรม เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างมั่นคงยั่งยืนตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไปเชิญเราได้ คุยกัน ต่อจาก